โอ้ยปลูกต้นไม้ผิดมาทั้งชีวิตเพิ่งรู้เขาใส่สิ่งนี้พริกมะม่วงมะนาวพืชผักดกมากมาเริ่มกันเลยจ้ามาเลยค่ะเป็นยาพารานะก็มาตำมาทุบให้ละเอียดเลยในยาพารากระตุ้นการแตกรากฝอยเร่งใบเร่งยอดให้ไม้ผลไม่สุกงอมให้พริกไม่เน่าพริกไม่เป็นโรคกุ้งแห้งตามด้วยมะนาวค่ะน้ำมะนาวเป็นน้ำมันหอมระเหยแบบธรรมชาติไล่มดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีวิตามินซีสูงและตามด้วยกระเทียมนี่เป็นกำมะถันกำจัดมดหนอนแมลงกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงได้เป็นอย่างดี
ตามด้วยเปลือกไข่ค่ะ
ไข่1ช้อนชาตามด้วยผงชูรสชูรสก็1ช้อนชาจ้าดอกเร่งผลตึกตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลัง2ฝาคั่วดอกเหนียวดอกไม่สลัดแห้งหลุดร่วงตามด้วยน้ำปลาร้า
สุดยอดปุ๋ยชั้นด
มีไนีโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมและแมกนีเซียมและกำมะถันปลาร้า2ช้อนโต๊ะนะคะตามด้วยน้ำยาล้างจาน1ช้อนชาเพื่อนๆก็จะได้สุดยอดปุ๋ยเร่งดอกเร่งผลว่าติดเท่าไหร่ได้เท่านั้นแถมยังทำให้พืชผักเขียวเขียวไม่ก้อยงามมากค่ะผักกินใบหวานกรอบรสชาติดีพริกผลดกสูงใบเขียวแข็งแรงดอกออกผลดีป้องกันพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งพริกถ้าผลเน่าเพื่อนๆต้องเด็ดทิ้งนะคะต้นพริกสูงประมาณ1หรือ2ฝ่ามือต้องเด็ดยอดทิ้งนะคะพริกใบหงิกงอค่ะแม่เด็ดยอดทิ้งจ้าสูตรนี้เรียกว่าพริกดกโคตรๆกันไปเลยเรียกว่าดกจนกิ่งแทบหัก